Ready to serve จ้าพี่น้องจ้าอุ้ย ซุปหน่อไม้ แซ่บนัว จ้าพี่น้องจ้าให้หัวใจก่อนจ้าหัวใจดวงบางใหญ่จ้า love love จ้าพี่น้องจ้า Sticky rice จ้าข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแล้วก็ มาจ้าพี่น้องจ้ามากินนำกันจ้า จ้ะ ซุปหน่อไม้ใส่น้ำย่านางจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้า อาหารอีสาน อาหารอีสานบ้านนวลสวี Baby bamboo salad จ้ะพี่น้องจ้า หรือว่าซุปหน่อไม้จ้า ผักกาดก็มาจากสวนเองเลยจ้ะพี่น้องจ้า ผักกาดเห็น กับซุปหน่อไม้ เข้ากันคักจ้ะหน่อไม้ก็ตอนใหญ่แห้ง ดูนะจ้ะ แตงก็อ่อนๆจ้ะ อืม ไส้กรอกไก่จ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะแดงครึ่งแล้วจ้ะ ไส้กรอกฟิลิปปินส์ อืม มามาจ้าพี่น้องจ้าบ่เว้าลาจ้ากินกันกินกันแล้วบ่จ้า ซุปหน่อไม้จ้าพี่น้องจ้าซุปหน่อไม้ Baby Bamboo Salad ค่ะ หน่อไม้จ้าหน่อไม้ต้มใส่น้ำยานางจ้า Baby Bamboo จ้าพี่น้องจ้า ต้มใส่น้ำยานางเรียบร้อยจ้า น้ำปลาร้าจ้าพี่น้องจ้า Fermented fish sauce จ้า Roasted chili ค่ะพริกป่นจ้าพี่น้องจ้า ข้าวคั่วจ้า roasted rice น้ำบักนาวจ้า lime juice หอมแดงจ้า red onion จ้าพี่น้องจ้า Cilantro and green onion ต้นหอมผักชีจ้า แล้วก็มิ้นท์จ้าพี่น้องจ้ามิ้นท์ สะระแหน่จ้าพี่น้องจ้า ยั่วเลยจ้าพี่น้องจ้าสูตร สูตรอีสานบ้านนวลฉวีจ้า ซุปหน่อไม้ Baby bamboo salad Ready to serve จ้าพี่น้องจ้าอุ้ย ซุปหน่อไม้ แซ่บนัว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกันละค่ะคำนวณชีวิตวิธีแนวกินอีสาน Hello everyone, welcome to E-San Way of Cooking ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพามากินซุปหน่อไม้จ้าซุปหน่อไม้ Baby Bamboo Salad จ้าพี่น้องจ๋า Baby Bamboo Salad ค่ะผักกับ evergreen จ้าผักสีเขียวจ้าพี่น้องจ๋าเขียว from the garden จ้า organic from the garden จ้าพี่น้องจ๋า mustard green จ้าไออันนี้ปลูกไว้ค่ะ ไอ้ผักกาดหน่อยนะจ๊ะผักกาดหินหน่อย แล้วก็มีสลัดแหน่พร้อมจ้ะมิ้นท์จ้ะพี่น้องจ้ะบักแตงจ้ะ cucumber จ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ก็เดียวจ้ะ everything from the garden จ้ะ not everything จ้ะ except cucumber and bamboo จ้ะพี่น้องจ้ะ not from the garden ค่ะ แล้วก็มีอันฟิลิปปินส์จ้ะพี่น้องจ้ะ Philippine sausage จ้ะ chicken sausage จ้ะพี่น้องจ้ะ chicken sausage เห็นว่าจ้ะสีแดงจึ่งครึ่งเลยจ้ะอันนี้บ่เขียวจ้ะพี่น้องจ้ะมามาจ้ะพี่น้องจ้ากินกันละบ่ซุปหน่อไม้ ผักตักในสวนจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็มีข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ้าให้หัวใจก่อนจ้าหัวใจดวงบางใหญ่จ้า love love จ้ะพี่น้องจ้า sticky rice จ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวแล้วก็ มาจ้ะพี่น้องจ้ามากินนำกันจ้าอู้จ้ะข้าวเหนียว มามาจ้าพี่น้องจ้าบ่เว้าหลายจ้ามามากินนำกันจ้าซุปหน่อไม้ เป็นจังไดกันแน่เนาะจ้าพี่น้องสบายดีกันบ่บ่น้อง How are you guys? How everyone doing today? ผักกันยกสวนมาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะกำลังงามจ้ะช่วงนี้หนาซัมเมอร์ปลูกผักกินเองจ้ะอืมหน่อไม้กระป๋องจ้ะพี่น้องจ้ะกับข้าวเหนียวอาหารอีสานบ่ได้กินบ่ได้เฮ็ดโดนเติบแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะไส้กรอกไก่ สงสัยจะใส่สีมั้งจ้ะพี่น้องจ้ะซื้อมาจากบ่ได้เฮ็ดเองจ้ะ Got it from the store จ้ะพี่น้องจ้ะอ่า sausage chicken sausage bought from store. อืม Organic vegetable จ้ะปลูกเองกินเองเลยจ้ะได้หยังกินกันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อเช้าคุณนะจ้ะตอนงามงามค่ะเขาเขาเฮ็ดมาเรียบร้อยในกระป๋องเลยจ้ะแดงยิ่งครึ่งรสชาติจะออกหวานๆจังหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะบ่เปรี้ยว The taste is sweet จ้ะพี่น้องจ้ะ Sausage taste sweet. สะระแหน่ก็ปลูกเองจ้า Mint จ้ะพี่น้องจ้ะ Mint from my garden. อืมซุปแบบง่ายง่ายจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักชีลาว คุยกับแกงหน่อคุยกับซุปหน่อไม้ เออนัวค่ะแต่พี่น้องจ้ะ สุดยอด อืม สองมือเลยจ้ะ สูตรแบบง่ายๆแต่ใส่เอ็มพริกป่นข้าวคั่วจ้ะ น้ำยานางน้ำปลาแดกเท่านั้นจ้ะพี่น้องจ้ะ แบบบ่ต้องยุ่งยากจ้ะ หน่อไม้ก็อ่อนอ่อนจ้ะหน่อไม้อ่อนดีหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ กินปลาลายกระติดคอจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม แซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ มีคำบรรยาย ค่ะพี่น้องจ๋าจังไหนฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามนะค่ะ ช่อง YouTube ครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you everyone for watching. I hope you guys enjoy the video and I see you in my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.